อย่ากังวลใจกับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต ขอให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาเป็นกฎแห่งกรรม อดทนไปสักระยะหนึ่ง เหตุการณ์ทั้งหมดก็จะคลี่คลายไปด้วยดี ธรรมะสวัสดีทุกท่านครับ ผมสุรพัฒน์มีดหมอยินดีต้อนรับเข้าสู่การเยี่ยมชม วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง ถ้าจะกล่าวถึงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นจังหวัดที่มีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามมาอย่างยาวนาน เป็นจังหวัดที่มีความเจริญ ทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ทำให้มีบุคคลหลายชนชาตินะครับ ไปประกอบอาชีพ ไปทำมาหากินที่นั่นนะครับ และก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังอย่างมากมายนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิม ทุกๆท่านที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง ขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสมาทำ อี พี ที่ สิบสอง นะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ วันนี้ผมก็ได้นำวัตถุมงคลประเภทมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดที่เก่าและคลาสสิกสุดๆ วันนี้มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ผมได้สะสมมาเป็นมีดที่หายากมากนะครับ เล่มนี้ เพราะว่าเป็นมีดที่เก่าทันยุคของหลวงพ่อนะครับ ก่อนที่จะรีวิวก็พูดจาทักทายกันเช่นเดิมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่สิ้นเดือนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เงินออกเอ่อเราทำงานมาเหนื่อยแล้วก็ได้เงินมาก็ไปใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับดูแลครอบครัว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยเนาะให้มีความอดทนต่อสู้นะครับ อดทนต่ออุปสรรคมากมายที่เราจะพบจะเจอนะครับทำอะไรก็ให้มีสติสติยั้งคิดนะครับ แล้วถ้าเราทำไอ้ การใดๆด้วยการมีสติปัญญามันก็จะเกิดนะครับทำให้ปัญหาทุกอย่างจากที่ว่ายากกลายเป็นง่าย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับถือว่าเป็นวันดี ที่ผมมีโอกาสมารีวิว วัตถุมงคล ของหลวงพ่อเดิมให้พวกเราได้ชมกัน นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเพราะว่าการรีวิวมีดหมอนี้ ผมจะเน้น ไปที่ความคลาสสิกความสวยงาม มีดของหลวงพ่อนะครับเป็นมีดที่ผมได้สะสม มาเป็นมีดที่หายากสุดๆนะครับผมก็จะใช้เวลาไม่นานวันนี้ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพื่อให้ทันต่อยุคสมัย บางทีบางท่านก็บอกว่า ถ้าพูดเยอะ อย่างนี้ก็เบื่อในการฟัง นะครับก็ขอให้ทุกท่าน เปิดใจนะครับ ทนฟังสักนิดนะครับ เพื่อศึกษา เกี่ยววัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับเราจะ ได้ไม่มีการไอ้ แคลงใจอะไรต่างๆนะครับเวลาเราจะไปเช่าไปอะไรเพราะว่าเราได้ศึกษาเพราะว่ามีดของหลวงพ่อนี้ถ้าเรา ยิ่งดูยิ่งศึกษาประสบการณ์เรายิ่งมีเยอะ นะครับทำให้เรามอง มีด มองง่ายครับจริงๆแล้วมีดของหลวงพ่อถ้าเราศึกษา มันดูมัน เรียนรู้บ่อยๆมันก็จะดูไม่ยากนะครับดูความเก่าความคลาสสิกของมีด วันนี้ผมก็ได้นำมาให้ ท่านได้ชมเช่นเคยนะครับได้ชมได้ฟังเลยเป็นมีดขนาด นะครับเดี๋ยววัดไซส์ให้ท่านได้ดูเลย เป็นมีดขนาด สิบสอง สิบสองนิ้วนะครับรวมด้ามและฝัก นะครับวันนี้ก็จะได้รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับ เป็นมีดที่เก่าแก่คลาสสิก นะครับ นี่ก็เป็นมีดฝักไม้ด้ามไม้นะครับ เป็นไม้ที่แห้งสนิทนะครับเป็นไม้เก่าไม้โบราณ ระหว่าง ไอ้ฝักมีดกับด้ามและใบมีดจะสำคัญจะสัมพันธ์กันทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าทำมา พร้อมพร้อมกันนะครับระยะเวลา ต่างๆโดยเฉพาะฝักฝักมีดเล่มนี้นะครับเนี่ยเป็น เป็นไม้นะครับ เรามาดูไอ้ความเก่าของไม้เลยนะ เก่าแบบ เก่ามากนะครับ เอ่อ เป็นไอ้ไม้ที่อายุร่วมร้อยปีนะครับ เพราะว่าเป็นมีด เอ่อ ยุค ยุคต้นของหลวงพ่อเดิม นะครับ หวายก็จริงๆแล้วอันนี้หวายนี่ผมส่งไปไอ้ รัดใหม่นะครับ ที่แถวพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่า เพราะว่า อันเก่ามันระยะเวลามันนานมันก็ ขาดผุก่อนไปธรรมดานะครับ ไปทำใหม่เสริมใหม่ เออ เขาบอกว่าถ้าเป็นคนนี่ก็ไป เอ่อ เสริมความงามตัดผมใหม่ โอ้ ดู ดูหล่อนะครับ ดูดี อันนี้มีดก็เช่นกันนะครับ ฝักมีดเล่มนี้ เออ นะครับ เรามาดูความเก่าความคลาสสิกของมีด อ่า เป็นไม้ ที่เก่า นะครับ ร่องรอยการ ไคต่างๆนะครับ ที่เกาะติด ในไม้บริเวณฝักมีดนะครับ จะเป็น ความเก่าที่ค้ำค่านะครับ ควรแก่เก็บไว้เพื่อ เป็นมรดกให้แก่ลูกหลานนะครับ เนี่ยจะสวยมากเลย นะครับ เป็นไม้ที่เก่าสนิทแห้งสนิทนะครับ ไม่มียางเลย ส่วนของด้ามก็ นะครับ ตรง ปอกมีดนะครับ ตรงนี้ปอกมีดตรงที่ข้อต่อมีดระหว่างใบมีดกับด้ามมีดนะครับ ก็เป็น โลหะ โบราณ เป็นเหล็กเก่าโบราณ ที่ อายุร่วมร้อยปีเหมือนกันนะครับ มันจะสัมพันธ์กันเลยทั้ง ฝักมีดใบมีดต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นความเก่า นะครับ ความเก่าของ เหล็ก นะครับ เป็นเหล็กโบราณ แล้วก็มาส่วนฝักของมีดก็จะ เป็นไม้ ที่แห้งสนิทนะครับ รวมทั้งด้ามด้วยเนี่ย ด้ามมีดก็จะคลาสสิกสุดๆนะครับ เป็น น่าจะเป็นไม้ทยุงนะครับ เพราะว่าดู ร่องรอยแล้ว เพราะว่า เป็น ไม้ที่ มีอายุ มาอย่างยาวนานนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ หรือท่านใดที่อยากจะสนทนาโดยตรงก็โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ มีข้อสงสัยอะไรประการใดก็ โทรมาปรึกษาได้นะครับ แต่ก็ ขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดที่ต้องการให้ผมตอบเกี่ยวกับ เรื่องมีดแท้เก๊อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ขอตอบนะครับ เพราะ เพราะว่ามันดูเป็นคำถามดูดีนะ แต่ถ้าเราตอบไปแล้วมันจะ คือมันก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเราไปวิพากษ์วิจารณ์มีดของคนอื่น มันเป็นกฎ จรรยาบรรณ ที่เราจะต้องรักษาไว้นะครับ ส่วนนี้ ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ เป็นมีด ที่มีความเก่ามากๆนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิม นะครับ ส่วนฝักด้านในก็ เดี๋ยวให้พี่น้องดูเลยนะครับ เพราะว่าใช้เวลาไม่นาน อ่า เป็นเหล็กที่ ที่เก่าเป็นเหล็กที่แห้งนะครับ เหล็กแห้งอย่างไรเราก็มาดูเนี่ยรอยที่มี สนิมขุม นะครับ สนิมเกาะเนี่ย จริงๆแล้วเหล็กยังไงมันก็ต้องขึ้นสนิม แต่นี้เป็นเหล็กที่ เป็นเหล็กที่ดีนะครับ สนิมจะ ไม่ค่อยมีก็ก็ว่ากันนะครับเนี่ย เป็น สนิมขุมที่เกาะธรรมชาตินะครับ ร่องรอยการตอกอักขระอะไรยังไงก็ชัดเจนนะครับเนี่ย นะครับ ชัดเจนมากเลย นะครับสรรสร้างโดยเป็นช่างฉิมนะครับนี่เป็นเป็นน่องสิงด้วย นะครับร่องรอยการ ตอกนะครับสิ่วต่างๆเนี่ย เป็นการตอกมือนะครับ มันก็มีร่องรอยการแฉลบออกมานะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมชาติมีดเก่าที่ เป็นยุคต้น นะครับ นี่ร่องรอยกระดูกงูก็เรียงสวยเป็นเม็ดสวยนะครับเนี่ย จะสวยมากเลย นี่เป็นเกศ เกศกนก ช่อดอกไม้นะครับที่สวยงาม ร่องเลือด การตอกต่างๆนะครับ ก็จะเป็นช่างฝีมือที่ปราณีตนะครับ ความสวยความงามความคลาสสิก เรามาศึกษามอง มองด้วยตาเปล่า ก็รู้นะครับของจริง นี่แหละมาให้พี่น้องได้ชมกันได้เห็นกัน นะครับ ตัว ตัวยันก็จะชัดเจนมากนะครับนี่ เป็นตัวยันอสังวสุโลนะครับ นะครับ ตามนี้เลยพอดีมันก็ มันชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับต้องแกะ ตัวอักษรออกมา นะครับเป็นช่างที่ประณีตเป็นมีดที่เก่าสุดๆเลย นำให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผมก็พยายามสะสมมาได้สิ่งดีๆมาก็จะมารีวิวให้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับเป็นมีดที่เก่าแก่ถึงยุคของหลวงพ่อ นะครับความสวยงามความคลาสสิก มนต์เสน่ห์ มันอยู่ที่ มีดเก่านี่แหละครับยุคต้นเป็นด้ามไม้ฝักไม้ นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นมีดยุคกลาง นะครับมีดมีดยุคกลางจะ ดังจะโด่งดังได้ก็ ด้วยการผลักดันมาจากมีดยุคต้นนะครับที่ต้นตำรับต้นแบบมีมา จนถึงปัจจุบัน นะครับนี่แหละความสวยงามของมีดผมก็มีโอกาส ได้นำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน บ่อยๆนะครับเพื่อตอกย้ำเรามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เรามาดู ตรง กันมีดนะครับตรงนี้ก็เนี่ย แห้งสนิทเลยนะครับ รอยต่อต่างๆนะครับดูให้ชัดเลย นะครับเป็นมีดเก่ามากๆเลย นะครับนี่ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนนะครับเป็นมีดเดิมๆใบมีดหนาสวยนะครับ นี่รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกัน แบบ จะๆนะครับด้วยความปรารถนาดีนำสิ่งดีๆวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ประเภทมีดหมอมาให้พี่น้องได้ชมกันได้ศึกษาร่วมกัน นะครับการศึกษามีดหมอนี่เราต้อง ดูบ่อยๆตอกย้ำบ่อยๆนะครับลักษณะอย่างไร อ่า นะครับนี่แหละให้พี่น้องได้เห็นเลยชมชมความเก่าความคลาสสิก นะครับเป็นมีดของหลวงพ่อเดิม นะครับการรีวิวมีดก็ จะ พูดเรื่องเดิมๆนะครับเพื่อตอกย้ำให้พวกเราได้ ได้ชมได้เห็นได้ อยู่ใต้จิตสำนึกของเราเลย นะครับเพราะว่ามีดหลวงพ่อนี้เป็น มีด พูดง่ายมีดกายสิทธิ์นะครับที่สามารถคุ้มครองปกปักรักษา เพราะว่า หลวงพ่อเดิมท่านได้อธิษฐานจิตนะครับ มีดของท่านทุกเล่ม นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถปกปักรักษาเรานำไปไหนมาไหนนะครับพกพา ทำให้เรา เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย นะครับเพราะว่ามีดของหลวงพ่อนี้เขาบอกเปรียบเสมือนร่มนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนี่จะปกปักรักษาตัวเราและคนใกล้ตัว นะครับ จะแคล้วคลาดทุกคนเลยถ้าเรา ได้ไปร่วมกันอยู่ในรัศมีมีดหลวงพ่อที่จะรักษานะครับ โดยเฉพาะมีดหลวงพ่อนี้เราไปไหนมาไหน เวลาเรา ไปพักแรม เข้าป่าปักกฎอะไรต่างๆนี้นะครับ อธิษฐานจิตบอก เจ้าแม่ธรณี แล้วก็ขอบุญบารมี หลวงพ่อเดิมปกปักรักษาแล้วเราก็นำมีดไป กรีดรอบวนที่นอนเรานะครับก็ ป้องกันแมลงสัตว์ กัดต่อย สัตว์มีชีวิตต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ผีสางนางไม้ต่างๆเนี่ย ไม่ไปรบกวนนะครับทำให้เรานอนหลับสบาย นะครับนี่แหละพุทธคุณมีดหมอของหลวงพ่อนะครับ เป็นได้ทั้ง กันและแก้นะครับ วันนี้ก็นี่แหละได้นำมาให้พวกเราได้ชมกันชมบ่อยๆนะครับ เรามาชมมาศึกษา มาดูกันให้เห็น ด้วยตาเปล่านะครับเราจะได้ไม่สงสัยหรือเราเวลาตัดสินใจไปเช่ามีดอะไรต่างๆแล้วเราจะสัมผัสได้เลยนะครับ มีดเก่าถึงยุคเนี่ยมาให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันเลย เป็น มีดขนาดพกพานะครับที่มีความสวยงาม คลาสสิกมนต์เสน่ห์ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ ก็เป็น อี พี ที่สิบสองแล้วที่ ผมได้มารีวิวให้กับพี่น้องได้ชมกันก็อาจจะไม่ทุกวันนะครับ วันเว้นวันบ้าง นะครับ เนี่ยครับชมกันให้เห็นเลยนะครับความสวยความงามความคลาสสิก สันมีดก็ นะครับเป็นเหล็กที่หนามากเลย เป็นเหล็กเก่าเหล็กโบราณ นะครับผมก็สะสมมาหลายเล่มบางทีบางท่านก็มาขอแบ่งเช่าไปอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลสิ่งดีๆเราก็ต้อง เผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่ามีดของหลวงพ่อเดิมนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ บุคลากรที่มีแล้ว มีดนี้ของหลวงพ่อนะครับประมาณ สองหรือสามหมื่นเล่มประมาณนี้ ไม่ไม่เกินนี้นะครับแต่บุคลากรของเรา อย่างประเทศไทยนี้ก็มีบุคลากร เจ็ดสิบกว่าล้านอย่างนี้ไม่พอต่อความต้องการอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมีด ของหลวงพ่อจึงเป็นวัตถุมงคลที่ หายากสุดๆนะครับช่วงนี้ อย่างมีดเล่มนี้ผมว่าอีก ห้าหก ปีนะครับ คงหาแทบไม่ได้ เพราะว่าใครที่ครอบครองไปแล้ว อย่าง ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็เขาจะเก็บรักษาไว้นะครับ อย่างคนจีนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยคนมีเงินหน่อยก็จะ ให้ช่างออกแบบให้เลยนะครับ ตอกเป็นมี ชื่ออักขระประจำตระกูลไว้เลยนะครับ โดยเฉพาะคนจีนนี้ เขาไม่เดือดร้อนเขาจะเก็บไว้บูชา นะครับ รุ่นสู่รุ่นอย่างแน่นอน นะครับ เนี่ย ให้เห็นความสวยความงามความคลาสสิกนะครับ เป็นมีดที่เก่าแก่สุดๆเลย นะครับ ผมก็พยายาม สรรสร้าง เสาะแสวงหานะครับ มาให้พี่น้องได้ชมกัน ได้เห็นความสวยความงามความคลาสสิก ของมีดหลวงพ่อเดิม นะครับ เป็นเกจิอาจารย์ที่ มีจิตเมตตาสูงนะครับ ท่านเป็น พระอรหันต์ที่มีแต่ให้ เป็นห่วงลูกศิษย์นะครับ นี่ ถึงแม้ท่านก็จะจากพวกเราไปเจ็ดสิบกว่าปีแล้วด้วยคุณงามความดีของหลวงพ่อนะครับ ที่สร้างความเจริญให้กับ พระพุทธศาสนา จนถึงปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จะทำให้ หลวงพ่อมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ มีบุคคลมากมายที่ไปพึ่งพาอาศัยบารมีหลวงพ่อ นะครับ จนทุกคนทุกท่านขนานนามให้หลวงหลวงพ่อว่า เทพเจ้า แห่งเมืองสี่แควหรือปากน้ำโพ นะครับ ชมกันให้เห็นความสวยความงามเลยนะครับ วันนี้ ผมจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือกว่าก็ประมาณนิดๆนะครับ เพื่อให้พี่น้อง ได้เห็น ความสวยความงามความคลาสสิก นะครับ ความเก่าแก่ มีดของหลวงพ่อ นะครับ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นวันที่ สามสิบ ที่ สิ้นเดือนพอดีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานประจำ เงินเดือนออก นะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็ ขอให้ท่านมีสตินะครับ ใช้สอยอย่างประหยัด เป็นยุคข้าวยากหมากแพง นะครับ ด้วยความปรารถนาดีด้วยความ รักนะครับจากผม ต้องการให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ก็บางทีบางครั้งก็ ขึ้นต้นด้วย วลีที่เป็นคำที่สอนใจ นะครับเราทำอะไรให้มีสติให้มีความอดทน คำว่าอดทนก็อดทนต่อ สิ่งต่างๆอุปสรรคมากมายนะครับในการดำเนินชีวิตของพวกเรา วันนี้ นะครับผมก็มีโอกาสมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เห็นความสวยความงามความเก่า ของมีด นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง ในการศึกษาอย่าง อย่างมากนะครับหรือว่าไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน นะครับ นะครับด้วยอุดมการณ์อันแน่วแน่ที่จะ ต้องการเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทย นะครับสำหรับวันนี้การรีวิวนะครับก็ ถือว่า เวลาพอสมควรนะครับ ท้ายสุดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง จงนอนหลับฝันฝันดีนะครับขอบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์บารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกรางวัลที่หนึ่งนอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับสำสำหรับผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ